ช่วงนี้มาดูผลงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กันบ้างนะคะ มีการสรุปผลการทำงานกันออกมาค่ะ จากการดูสถิติของคดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ ว่ามีสถิติของคดีที่ลดลงหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยนางพัชรี อารยกุล ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีการเปิดเผยหลังเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับ และติดตามการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ เพื่อพิจารณาร่างรายงาน ผลการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ของประเทศไทย ประจำปี 2563 ระบุว่า ร่างรายงานได้มีการเน้นนำเสนอความก้าวหน้า และผลการดำเนินงาน 3 ด้านสำคัญ ประกอบไปด้วย 1. ด้านดำเนินคดีและบังคับใช้กฎหมาย มีการนำเสนอสถิติการดำเนินคดีค้ามนุษย์ ณ ปัจจุบัน 112 คดี เมื่อเทียบกับสถิติย้อนหลัง 3 ปีพบว่าปี 2562 288 คดี 2561 304 คดี 2560 302 คดี สถิติคดีลดลง เนื่องจากการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน และเป็นผลสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่มีการคัดกรองและคุมเข้มการใช้แรงงานอย่างเข้มงวด 2. ด้านคุ้มครองช่วยเหลือ มีการเตรียมการรองรับกลุ่มผู้เสียหายที่มีความหลากหลายทางเพศ และการพัฒนาแนวทางในการใช้ระยะเวลาฟื้นฟูและไตร่ตรอง เพื่อให้บุคคลที่อาจเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ได้มีระยะเวลาที่เหมาะสมในการทบทวนเรื่องราว ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองช่วยเหลือและดำเนินคดีกันต่อไป 3. ด้านป้องกัน มีการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์ในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์การกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันการค้ามนุษย์ในกลุ่มแรงงานไทยที่ไปทำงานต่างประเทศ การคุ้มครองแรงงานต่างด้าวให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย และเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจแรงงานกลุ่มเสี่ยงและดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิแรงงานอย่างเข้มงวดโดยรายงานนี้จะมีการนำเสนอคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ซึ่งมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานให้ความเห็นชอบในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ก่อนนำเสนอนายกรัฐมนตรีและส่งให้สหรัฐอเมริกาเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาจัดระดับในรายงานการค้ามนุษย์ประจำปี 2564 ต่อไป